สถานการณ์น้ำท่วมนะครับในหลายจังหวัด ได้ส่งผลต่อเนื่องนะครับหลังจากมีพายุฝนเนี่ยเข้ามาวันที่ 22 ถึง 24 กันยายนที่ผ่านมานะครับกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้เตือนล่าสุดนะครับว่าพื้นที่ที่กำลังจะต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมก็คือบริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาเช่นกันนะครับในหลายจังหวัด เนื่องจากมีการระบายน้ำนะครับจากพื้นที่เจ้าพระยาตอนบนอย่างเช่นจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับ 2,750 ถึง 2,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นะครับแล้วก็มีปริมาณน้ำไหลเข้าสู่เขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาทนะครับที่อัตรา 3,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจึงเตือนไปที่หลายจังหวัดนะครับให้เฝ้าระวัง อย่างเช่นนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับให้เฝ้าระวังแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณตำบลโพนางดำออกและตำบลโพนางดำตกนะครับอำเภอสรรพยา จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเฝ้าระวังบริเวณวัดเสือข้ามวัดสิงห์อำเภออินบุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีและอำเภอพรหมบุรีจังหวัดอ่างทองนะครับเฝ้าระวังคลองผงเพงแม่น้ำเจ้าพระยาและบริเวณวัดชัยโยอำเภอชัยโยอำเภอป่าโมกนะครับจังหวัดลพบุรีให้เฝ้าระวังริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักบริเวณอำเภอพัฒนานิคมนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเฝ้าระวังบริเวณคลองบางบานริมแม่น้ำน้อยบริเวณตำบลหัวเวียงอำเภอเสนา ตำบลลานชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่และริมสองฝั่งแม่น้ำป่าสักนะครับรวมถึงอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวงด้วยนะครับจังหวัดสระบุรีให้เฝ้าระวังแม่น้ำป่าสักอำเภอวังม่วงนะครับอำเภอแก่งคอยอำเภอเมืองอำเภอเสาไห้และอำเภอบ้านหมอจังหวัดปทุมธานีนะครับเฝ้าระวัง นอกแนวคันกั้นน้ำเจ้าพระยาครับและกรุงเทพมหานครให้เฝ้าระวังบริเวณคันกั้นน้ำพื้นที่ริมสองแม่น้ำฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับ โดยให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับปรับแผนบริหาร จัดการเขื่อนเจ้าพระยาและประตูระบายน้ำเตรียมแผนเผชิญเหตุและ สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดน้ำหลากนะครับเตรียมความพร้อมบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือรวมทั้งความพร้อมของระบบสื่อสารนะครับ เพื่อบูรณาการความช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ แล้วสถานการณ์น้ำในต่อไปนะครับเราจะติดตามมานำเสนอกันอีกครั้งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าว Channel อยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกสวัสดีครับ